ครับ พบกันครับผมช่างสอนวงสว่าง วันนี้เรามี สิ่งที่มา ให้เพื่อนสมาชิกได้ชมกันนะครับ นั่นก็คือเรื่องราวของ Spark 115i ครับ คันนี้นะครับ ก็ คันนี้เจ้าของ คือบอกว่าวิ่งมาอาการวูบ แล้วก็ดับแล้วไม่ติด แล้วบางครั้งก็ติดได้ แล้วก็เลยเอามาจอดให้ช่างสอนได้ทำ ครับตอนนี้ก็ทำแล้ว ครับปรากฏว่าเลือกมา วาล์วรั่วครับ เลยทำให้ไม่มีแรงวัดกำลังอัดได้ประมาณ 8-90 PSI แล้ว ก็เลยถอดออกมาปรากฏว่าเอาเบนซินหยอดเข้าไปวาล์วไอเสียรั่ว สาเหตุ เพราะว่ามีเขม่าไปแข็งๆไปเกาะที่หน้าวาล์วนะครับ แล้วก็ทำให้ เครื่องไม่ติดทำยังไงก็ไม่ติดครับแต่ก็เลยบดวาล์วใหม่ บดวาล์วล้างบ่าวาล์วใหม่ครับทั้งไอดีไอเสียเปลี่ยนซีลกั้นวาล์วครับเปลี่ยนประเก็นใหม่หมด พอแล้วประกอบเสร็จก็จะได้ กำลังอัดที่ดีครับ185 PSI ครับเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับ สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านผมช่างสอนวงสว่าง วันนี้เรามารีวิวกัน ตอน ประมาณ 9:20 น.ครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 29 มกราคมใกล้สิ้นเดือนแล้วครับ 2566 ปีสากล 2023 เรื่องราวที่รีวิวในวันนี้ก็เป็น Spark เล็ก Spark 115i เป็นรถหัวฉีดครับ คันนี้ ซึ่งว่าในเบื้องต้นที่บอกว่าไม่มีกำลังอัดครับเจ้าของบอกวูบ การที่วูบนี่มันจะต้อง หมายถึงว่าหัวฉีดไม่ทำงาน หรือ ECU ไม่ทำงานนะครับ นั่นก็วูบดับไปแต่ทีนี้ว่าคันนี้ เป็นอาการของรถไม่มีกำลังอัดเวลาสตาร์ทแล้วมันฟรีเฉยๆไม่มีแรงเลยครับ ก็ อย่างที่ช่างสอนได้ทำไว้กำลังอัดดูแล้วก็ผลสุดท้ายก็เลยรื้อเครื่องออกมา วาล์วรั่วก็บดวาล์วใหม่เปลี่ยนซีลกั้นวาล์ว ไอดีเสียบดใหม่หมดนะครับ พร้อมทั้งล้างเรือนลิ้นเร่งนะครับแล้วก็ลบโค้ดใน ECU ให้ ครับ ECU ก็มีโค้ดติดอยู่100 กว่าตัวครับแล้วก็แต่ลูกสูบเป็นลูกสูบเดิมนะครับช่างสอนก็ไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าดูแล้วมันไม่มีรอยติดอะไร ได้แต่ใช้งานมาเยอะหน่อยก็ไม่เป็นไรกำลังอัดยังดีอยู่ก็เลยใส่กลับเข้าไปได้แต่ทำฝาสูบอย่างเดียวก็ทำแบบประหยัดให้ครับ แบบประหยัดนะครับ ราคาคันนี้อยู่ไม่เกิน 2,000 บาทนะครับลบโค้ด ECU ให้ล้างเรือนลิ้นเร่งแล้วก็ปรับสภาพ ทั่วไปเล็กๆน้อยๆให้นะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ตอนนี้ก็สตาร์ท ติดง่ายแล้วครับ ครับเรามาดูกัน ทุกประเก็นฝาสูบอะไรเปลี่ยนใหม่นะครับซีลกั้นวาล์วเปลี่ยนหมด ครับทีเดียวติดแล้วครับติดแล้วเครื่องยนต์ติดแล้วเรียบร้อยครับ เครื่องเงียบเลยครับเร่งดีด้วย ครับ เรือนลิ้นเร่งล้างแล้วสะอาดครับทำให้ใช้งานได้ดีครับ ตอนนี้ก็เดินดีครับเจ้าของก็ สามารถจะเอาไปใช้ต่อได้อีก เห็นทีแรกบอกว่าอยากจะขายอยากจะเปลี่ยนแล้วทีนี้ก็คงไม่เปลี่ยนแล้วครับเพราะรถพอใช้ดีแล้วก็ คือไม่ต้องไปปรับตัวคันใหม่นะครับสามารถใช้คันเก่าได้ รถคันเก่า ถ้าเราไม่เปลี่ยนเราทำให้ดี เราไม่ต้องไปซื้อคันใหม่แล้วเราก็สามารถปรับตัว ให้ใช้ต่อไปได้ถ้าซื้อคันใหม่มาเราต้องไปปรับตัวเองใหม่ในการที่จะใช้คันใหม่นะครับแล้วเงินก็ต้องเสียแต่คันเก่านี่เสียเงินแค่ค่าซ่อมแต่ว่าไม่ต้องไปทำใหม่นะครับ ก็ ขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่ติดตามช่างสอนวงสว่างและวันนี้ก็ คงจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับ ก็รอเจ้าของมารับสิ้นเดือนนี้ก็มารับแล้วครับคันนี้ครับก็ วันนี้ก็คงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนโอกาสหน้าพบกันใหม่โชคดีมีเงินใช้ทุกท่านครับสวัสดีครับผมช่างสอนวงสว่างครับผม